คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ปลากระป๋องตาโลมา This Love กระป๋องที่ 23 แกรกนนท์ นนท์เป็นอะไรบอกป๋องสิใครแกล้งนนท์ป๋องจะจัดการให้คนที่ยอมเปิดประตูห้องน้ำเพื่อให้เพื่อนเห็นหน้าตาที่หมองเศร้าของตนเองรีบโผล่เข้ามากอดอีกคนเอาไว้แน่น กระป๋อง นนท์ขอโทษขอโทษที่เป็นเพื่อนไม่ดี ไม่ ไม่นนท์นนท์ดีที่สุด นนท์ของป๋องดีที่สุดแล้ว สองเพื่อนรักที่ยืนกอดกันร้องไห้จนคนที่ตั้งใจจะเข้าห้องน้ำต้องถอยออกไปคนแล้วคนเล่าเสียงสะอื้นของพวกเขาทำให้ไม่มีใครใจร้ายเข้าไปรบกวน ผ่านไปกว่า10 นาทีที่คนสองคนซึ่งเสียใจร้องไห้สะอึกสะอื้นเพราะรักเพื่อนมาก แต่ก็ยังไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรสักคำ เดินควงแขนพากันออกจากห้องน้ำมาด้วยดวงตาแดงก่ำไม่แพ้กัน กระป๋องกับนนท์ไม่ได้พูดคุยกันตลอดทางที่เดินมาขึ้นรถจนเข้ามานั่งในรถเรียบร้อยแล้วกระป๋องถึงเป็นคนเริ่มบทสนทนาขึ้นมานนท์เล่าให้ป๋องฟังเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น นนท์มองหน้าเพื่อนรักอย่างชั่งใจเขารู้ดีว่าต่อให้กลั่นกรองคำพูดให้ฟังดูดีแค่ไหน ผลที่ได้รับก็เหมือนกันหมด กระป๋องจะเลือกเขาแล้วก็ยอมถอยทิ้งใครอีกคนที่คล้ายเป็นปัญหาของเรื่องนี้เช่นเดียวกันกับที่นนท์ยอมถอยเพื่อกระป๋อง แต่จะให้นนท์หาเรื่องมาโกหกกระป๋องเขาก็ทำไม่ได้หรอก เพราะนนท์ก็ไม่เคยโกหกกระป๋องได้สำเร็จเลยสักครั้งเดียว นนท์บอกป๋องเถอะนะป๋องรับได้ไม่ว่าจะเรื่องไหนเชื่อใจป๋องนะ กระป๋อง นนท์ปวิทย์สบตากับเพื่อนรักด้วยดวงตาแดงก่ำของตนเอง ดวงตาคู่หวานของกระป๋องก็แดงช้ำไม่ต่างจากเขาเลย แค่นี้เราสองคนก็เสียใจเจ็บปวดขนาดนี้แล้วถ้าหากพูดออกไปกระป๋องจะเจ็บแค่ไหนกัน นนท์ นนท์ชอบคุณนาวี นนท์ขอโทษขอโทษนะกระป๋อง เฮ้ นนท์ กระป๋องดึงตัวเพื่อนรักที่เริ่มสะอื้นให้อีกครั้งเข้ามากอดเอาไว้ แม้เริ่มแรกจะตกใจจนพูดไม่ออกไปเกือบนาทีก็ตามแต่เพราะรักเพื่อนมากกระป๋องจึงไม่มีความรู้สึกโกรธเคืองใดๆ ที่เขารับรู้ในใจได้ตอนนี้ก็คือ ป๋องขอโทษขอโทษที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย กระป๋องเสียใจที่ไม่สนใจเพื่อนตัวเองมากพอ ไม่เอา กระป๋องอย่าโทษตัวเองเลยนะ ป๋องจะไม่ยุ่งกับพี่เขาแล้ว ไม่ นนท์ผละตัวออกจากอ้อมกอดของเพื่อนรักตัวเท่ากัน ในตาของเขาเศร้าหมองลงไปมากกว่าเดิม กระป๋องอย่าทำแบบนั้นนะ อย่าทำให้คุณนาวีเสียใจด้วยนะ เราจะให้ป๋องทำให้นนท์เสียใจหรือไง ป๋องทำไม่ได้หรอก เปล่าเลย นนท์ไม่ได้เสียใจสักหน่อย คนที่บอกว่าไม่เสียใจ ฝืนยิ้มหวานจนกว้าง ทั้งที่น้ำตายังไหลอาบแก้มเนียนไม่หยุด เป็นภาพรอยยิ้มที่เศร้าที่สุด เท่าที่กระป๋องเคยเห็นมาทั้งชีวิต แม้ปกติรอยยิ้มของนนท์จะติดเศร้า เพราะดวงตาของเจ้าตัวอยู่แล้ว แต่ในครั้งนี้มันเศร้าเกินกว่าใจกระป๋องจะรับไหวจริงๆ ให้ป๋องเป็นคนตัดสินใจเองได้ไหมนนท์ ให้ป๋องได้ใช้เวลาในการถอยออกมาเองเถอะนะ กระป๋องสัญญาได้ไหมว่าจะคิดถึงความสุขของตัวเองก่อนคิดถึงนนท์ ได้สิ เพราะความสุขของกระป๋องก็คือได้เห็นนนท์มีความสุขอยู่แล้ว พอรักเพื่อนมากในใจของกระป๋องจึงไม่ยากที่จะหาคำตอบ แม้จะต้องเจ็บปวด เพราะหันหลังให้กับคนที่ชอบไปตั้งมากมาย ขนาดนั้นแล้วก็เถอะ กลับบ้านกันนะ กลับบ้านกัน ในค่ำวันหนึ่ง หลังจากร้านตัดผมของโลมาปิด เพื่อนร่วมงานก็ชวนเขาไปนั่งดื่มเบียร์ที่ร้านในซอย เป็นร้านนั่งชิลฟังเพลงสบายๆ โลมาเองก็ไม่ได้ขัดอะไร เขาตกลงที่จะไปกับเพื่อน โดยส่งข้อความไปบอกกระป๋องเอาไว้ว่า วันนี้จะออกไปดื่มกับเพื่อนที่ร้านชื่อนี้นะ คนน้องไม่ได้ตอบข้อความกลับในเวลานั้น เอาเข้าจริงๆ กระป๋องก็เงียบหายไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว ช่วงเช้าของวัน โลมาก็ส่งข้อความไปหาเหมือนปกติ และข้อความมันก็ขึ้นว่าน้องอ่านแล้ว แต่ไม่มีการตอบกลับ คนไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างเขา ก็เข้าใจว่าน้องคงจะยุ่งกับการเรียน ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเด็กสถาปัตย์นั้นงานเยอะขนาดไหนกัน โลมาเองก็จบทางนี้มาเหมือนกัน เขาเลยคิดไปในทางแบบนั้น ไม่ได้เอะใจในความแปลกไปของน้องที่เป็นมาได้สักพักแล้วด้วยซ้ำ ถ้าหากโลมาสังเกตสักหน่อยก็คงจะรับรู้ว่ามันเริ่มตั้งแต่วันที่ไปกินชาบูด้วยกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เรียกว่ากระป๋องมันจะพยายามทำตัวยุ่งตลอด โทรหาก็ไม่ค่อยรับสาย ข้อความก็ตอบกลับมาเพียงสั้นๆ แต่ก็อยากให้รู้ โลมาเป็นคนตรงๆไม่ซับซ้อน ซ่อนความรู้สึก น้องบอกว่างานเยอะ โลมาก็เชื่อว่างานเยอะ เพราะไม่คิดว่าน้องจะโกหก น้องบอกว่าไม่ว่าอ่านหนังสือ โลมาก็เข้าใจว่าอ่านหนังสือ เขาไม่เคยคิดติดใจให้มากความ เพราะเขาเชื่อใจน้องไปมากพอสมควรแล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมา ไม่มีเรื่องไหนที่กระป๋องพูดจริงเลยสักอย่าง เพราะที่กระป๋องเงียบใส่เขานั้น คือการพยายามดึงตัวออกห่าง เหมือนตั้งใจจะค่อยๆหายไปจากชีวิตกัน มองทำไมวะ เสียงคุ้นหูของใครบางคนดังออกมาจากด้านในร้านทำให้โลมาที่กำลังนั่งดื่มอยู่ตรงโต๊ะบริเวณด้านนอกรีบหันไปมอง และภาพที่ได้เห็นก็ทำเอาหัวใจของเขากระตุกฮวบ ใบหน้าหล่อร้ายเครียดจัดจนคิ้วทั้งสองข้างขมวดเข้าหากัน ใครมองมึงว่าไอ้ตัวเล็ก มึงเรียกใครอ่ะตัวเล็กเดี๋ยวถีบให้เลย นั่นมันน้องกระป๋องนี่หว่าทำไมซ่าจังวะ และใช่ คนที่โลมาเห็นคือเด็กนักศึกษาตัวเล็กที่ยังใส่ชุดนักศึกษาอยู่ แต่สภาพคือดูไม่ได้เลยชายเสื้อหลุดลุ่ยออกจากกางเกง แขนเสื้อทั้งสองข้างพับขึ้น อย่างผู้นักเลงหัวไม้ ใบหน้าสวยหวานแดงก่ำบ่งบอกว่าเมาหนักแล้ว ด้านข้างตัวมีเพื่อนสนิทตัวเล็กเกือบเท่ากัน คอยดึงรั้งเอาไว้อยู่ โลมามองน้องด้วยความไม่พอใจเท่าไหร่นัก เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมน้องปาฏิหาริย์ของเขาถึงได้มาดื่มหนักจนเมาอยู่ที่นี่ ไหนบอกว่าไม่ว่างไง ไหนบอกว่างานเยอะไง เมาแล้วโคตรดุเลยวะ กลาง และนั่นก็คือคำจำกัดความของสภาพคนตัวเล็กที่โลมาคิดได้ในตอนนี้ เมาแล้วกลาง มันน่าจะมาตีจริงๆ เฮ้ยกระป๋อง กลับกันเถอะ ไม่เอาคันตีน เฮ้ยเดี๋ยวเราเกาให้หน้ากลับได้แล้ว ไม่เอาป๋องจะกินเหล้ากินให้ลืมทุกความรู้สึกไปเลย เฮ้ยกระป๋องไม่เอาสิ นนท์ไม่ต้องห่วงป๋องจะลืมพี่โลมาเอง ยกให้นนท์ไงเอาเปล่า โลมาได้ยินชัดเต็มสองหู เท่าที่พวกเขาก้าวเดินมาที่โต๊ะของเด็กหนุ่มทั้งสองคนอยู่ชะงักลงในทันที ดวงตาคู่คมวูบไหวก็จะกลายเป็นแข็งกร้าว มือทั้งสองข้างกำเข้าหากันจนแน่นด้วยอารมณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ โกรธ น้อยใจ หรืออะไรกันแน่ ปา เอ้ยพี่โล แววตาของกระป๋องที่มองเขาในตอนแรกที่หันมาเห็นดูจะตกใจอยู่ไม่น้อย แต่เพียงไม่นานเจ้าตัวก็หลีตาดวงกลมให้เล็กลง เพราะกระทำหน้าตากวนโอย เฮ้มตัวปัญหามาก็ดีแล้ว กำลังคันตีนอยู่พอดีเลย เฮ้ย กระป๋อง ทำไมพูดแบบนั้นกับพี่เขาอะ นนท์ร้องถามเพื่อตัวเองด้วยความตกใจ เด็กตัวเล็กเท่ากับกระป๋องคนนั้น มองหน้าโลมาด้วยแววตาที่บ่งบอกว่ารู้สึกผิดอะไรบางอย่าง กระป๋องเมานะครับ พี่โลมาอย่าถือสาเลยนะครับ แล้วจะกลับหรือยังอ่ะ กำลังจะกลับครับ แต่พี่โต๊ะนั่งแซวพวกเรา กระป๋องเลยอารมณ์ขึ้นแล้วก็ เด็กหนุ่มตรงหน้าโลมาดวงตาวูบไหว ก็จะก้มหน้ามองมือตัวเอง เพราะกระป๋องเครียดเรื่องพี่โลมาด้วย ถึงได้มากินเหล้าจนเมาขนาดนี้ เรื่องผมเหรอ เฮ้ยนนท์พูดอะไรอะ ใครเครียดโลมงโลมาโอ้ยไหนไม่รู้จักเลย เสียงกระป๋องโวยวายแทรกดังขึ้นมาจนคนเริ่มหันมามอง โลมาจึงเดินเข้าไปประชิดตัวน้อง แล้วก็ใช้แขนล็อกคอคนเมาเอาไว้ เฮ้ยปล่อยเว้ยอย่ามาจับ อย่าดื้อ ไขดื้อแอนโตแล้ว เฮ้ยกระป๋อง เฮ้ยเรียกพี่ทำไมจ้า น้องนนท์ กระป๋องยื่นมือยื่นไม้ไปหานนท์ถ้าจะทำตัวหวานใส่เพื่อตัวเองอีก แต่ก็ขยับเข้าไปหาอีกคนไม่ได้อย่างใจคิดเพราะโดนโลมาล็อกคออยู่ เฮ้ยปล่อยดิวะมึงใครเนี่ย นิ้วชี้กลมยกขึ้นชี้หน้าคนตัวโตสูงกว่า ลากตั้งแต่หน้าผากลงมายังปลายคาง แล้วก็ยังหัวเราะคิกคักเหมือนจะสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่ ก่อนจะใช้ฝ่ามือข้างเดิมตบลงมาบนแก้มของคนพี่เบาๆโอ้นี่มันพี่โลมาคนหล่อนี่หว่า โอ้ป๋อง ทำไมป๋องคิดถึงพี่โลมาจังเลย พูดจบก็ซุกซบหน้าเข้าหาอกกว้างของคนพี่อย่างไม่อายใคร จากนั้นก็บ่นงึมงำพึมพำอะไรบางอย่างซึ่งโลมาฟังไม่รู้เรื่องเลยสักคำ กลับบ้านเถอะ ไปครับพี่โลมา นนท์เดินนำพี่โลมากับกระป๋องออกจากร้านในทันที เขาไม่ได้เมาแบบกระป๋องเพราะนั่งเฝ้าเพื่อนดื่มด้วยท่าทางที่เหมือนกับคนกระหายน้ำจะเรียกว่าดื่มไม่ทันกระป๋องก็ไม่ผิดนัก แต่อีกในหนึ่งก็เป็นห่วงกระป๋องที่เครียดมากจนลากเข้ามาย้อมใจในวันนี้ด้วย โลมาพาคนเมาเดินผ่านโต๊ะของตนเองที่นั่งดื่มอยู่กับเพื่อนก่อนหน้าที่จะลุกเดินไปหาน้อง เขาล้วงมือหยิบเอาแบงค์พันจากกระเป๋าเสื้อยื่นให้อีกคนอ่านี่เลี้ยง ขอบใจนะ พูดกันแค่ไหนเขาก็ก้าวเดินต่อโดยที่แขนยังล็อกตัวคนเมาให้เดินออกมาด้วยกันไม่ปล่อย มากันยังไงอะ เดินมาครับ รถจอดอยู่ที่คอนโดกระป๋อง เด็กหนุ่มชื่อนนท์ตอบคำถามโลมาด้วยเสียงเบาท่าทางดูจะกลัวเขาไม่น้อย กลับเองได้ไหม จะได้ครับ นนท์ตอบด้วยเสียงไม่มั่นคง ในใจของเขาสั่นไหวเมื่อได้สบตากับคนที่แอบชอบ แล้วกระป๋องล่ะครับ ผมดูแลเอง แต่ว่า เฮ้ยหนวกหู จะอ้วก กระป๋องดันตัวออกจากอกอุ่น เมื่อรู้สึกว่าของที่กินลงไปกำลังจะตีกลับเขากำลังจะเคลิบเคลิ้มอยู่แล้วเชียวไม่รู้ว่าใครมายืนคุยอะไรกันข้างหู พี่โลนี่หว่าไงมายืนทำอะไรตรงเนี้ย คนเมาถามด้วยเสียงอ้อแอก่อนจะยกมือปิดปากตัวเอง เมื่อรู้สึกว่าอยากจะขย้อน กระป๋องไหวไหมเนี่ย เอ้า นนนี่หว่า คนเมาแล้วเหมือนเป็นอัลไซเมอร์ปนไบโพล่าเดี๋ยวเกรี้ยวกราดเดี๋ยวออดอ้อนทั้งยังทำเหมือนลืมว่าตัวเองอยู่กับใครซ้ำแล้วซ้ำอีกยกมือขึ้นทักทายเพื่อนสนิททั้งที่มาด้วยกันเฮ้ยมาทำอะไรเหรอ เอ้ยไหวไหมครับพี่โลมา มาหาพี่โลมานี่เอง โอ้บอกยังอะบอกไปเลยดิว่าชอบอะ โลมามองคนเมาที่หันมามองเขาที หันมองเพื่อนตัวเองที ลำตัวเล็กยืนไม่ตรง เอ็นไปเอ็นมาจนโลมาต้องโอบประคองแผ่นหลังเจ้าตัวเอาไว้ กันไม่ให้หงายไปนอนเล่นบนพื้น พี่โลมา กระป๋องอย่าพูดนะ เฮ้ยไม่ต้องเขินอะไม่ต้องเขินหรอกนนท์ น้องหันไปส่งยิ้มให้กำลังใจเพื่อนตัวเอง ก่อนจะหมุนตัวกลับมาหาโลมา เงยหน้าแดงๆเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์มาสบตากับเขา ดวงตาคู่หวานสั่นไหวจนเห็นได้ชัดเจน นนท์มันชอบเพ่ไง ป๋องแม่ไม่ชอบพี่โลแล้ว กระป๋องพอแล้ว ไม่พอ <laughs> ป๋องจะบอกให้นะนนท์ คนปากกล้าแต่น้ำตาไหลยันปลายตีน สะอื้นให้จนลำตัวเริ่มสั่นโยน โลมามองเด็กหนุ่มตรงหน้าเขาด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง ไม่แสดงออกถึงความคิดใดๆ ป๋องยกนนท์ให้พี่ <laughs> เอาไปเอาไปเลย แน่ใจใช่ไหมที่พูด พี่โลมาอย่าฟังกระป๋องนะครับ ว่าอย่างไง แน่ใจใช่ไหมที่พูด โลมาไม่ได้สนใจคำพูดของนนท์เขายังคงยืนจ้องหน้ากระป๋องเพื่อรอฟังคำตอบ ดวงตาคู่คมสบประสานกับดวงตาของน้องที่มีน้ำตาเอ่อไหลออกมาไม่หยุด ป่า ใช่ ใช่เลย <laughs> ไม่แน่ใจแล้ว เฮ้ อะไรวะอย่ามาทำเสียงแบบนั้นดิ คนเมายังคงกลางไม่เลิกสูดน้ำมูกพร้อมกับโวยวายไปด้วยแต่ถึงแม้จะร้องไห้แต่ก็ปากเก่งเหมือนเดิมเพราะกระป๋องถือคติว่าความเสียใจกับความโมโหมันแยกเซลล์สมองกันอยู่ ไปเลย ไปกับนนท์เลย กลับได้แล้ว ไม่เอา ปล่อย ผมไปก่อนนะเอานี่ค่ารถคุณ ไม่เป็นไรครับพี่โลมา เอาไปเถอะ คนแก่สุดบอกกับเด็กหนุ่มที่ยืนทำหน้าไม่สู้ดีเท่าไหร่ เขาให้เงินนนท์เพื่อความสบายใจของตัวเองเพียงเท่านั้น ถึงแล้วไลน์บอกปาด้วย ครับ จบคำตอบรับของนนท์โลมาก็หันมาสนใจคนที่พยายามสะบัดมือของเขาที่กำข้อแขนเจ้าตัวออกมาไม่หยุด ปาฏิหาริย์เราต้องคุยกัน ไม่เอาไม่เอาจะอ้วก คุณนาวี เฮ้ย โลมาถอนหายใจทิ้งอีกแล้ว อารมณ์น้องมันประหลาดโคตรๆเขาคิดในใจกับท่าทางของกระป๋องที่ทั้งร้องไห้สะอึกสะอื้น ทั้งยกมือปิดปากทำท่าจะอ้วกไหนจะยืนบิดตัวไปมาเพื่อให้โลมาปล่อยอีกจนตัวยุ่งคนนี้มันสุดจริงๆ ชาตินี้อย่าหวังว่าจะได้เมาเป็นหมาแบบนี้อีกเลย ถ้าเขาไม่ได้อยู่ด้วยก็อย่างแม้แต่จะคิด โลมาตั้งปณิธานเอาไว้ในใจตั้งแต่ตอนนั้นแม้เขาจะยังไม่ได้เป็นอะไรกับกระป๋องเลยด้วยซ้ำเดินมา พี่โล ชอบนนท์ได้ไหมอ่ะ ไม่ ชอบเถอะนะ อย่าชอบป๋องเลย เงียบเถอะ โลมาสั่งออกไปด้วยเสียงเรียบนิ่ง ในตอนที่พากระป๋องเดินตรงไปยังร้านตัดผมของตัวเอง ไม่เอา ไม่อยากเงียบมันเหงามันคิดถึง แต่ว่ากระป๋องไม่ฟังคำเขาเลยยังคงพูดพร่ำเพ้อถ้ายังร้องไห้ไม่หยุด โลมาไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืดกับน้องอีก เขาทำแค่พาคนเมาและนิสัยเปลี่ยนให้เดินไม่ตกข้างทาง ระยะห่างจากร้านเหล้าไม่ไกลกับร้านของเขา เวลานี้สองข้างทางเริ่มไม่มีคนแล้ว การเดินกลับร้านจึงไม่ลำบากมาก แม้คนตัวเล็กจะเมาจนเดินไม่ค่อยตรงก็เถอะณเวลานี้ในใจหนึ่งโลมาก็รู้สึกดีที่น้องพูดความรู้สึกของตัวเองออกมา แต่อีกใจก็รู้สึกหงุดหงิดที่กระป๋องพยายามยัดเยียดนนให้เขาแบบนั้น ไม่สนใจความรู้สึกของโลมาก็ว่าแย่แล้ว นี่ยังพยายามฝืนความรู้สึกของตัวเองอีก ดื้อดื้อด้านที่สุด พี่โล พี่โลมา พี่โล ไม่ตอบป๋องเลย โลมายังคงนิ่งเงียบตลอดทางที่จะก้าวเดินปล่อยให้กระป๋องพร่ำเพรื่อไปเรื่อยเปื่อย แม้แต่คำเรียกชื่อกันของน้องเขาก็ยังไม่สนใจจะตอบ เพราะไม่อยากจะทะเลาะกันระหว่างทางให้อายคน จนมาถึงร้านด้วยความทุลักทุเลไม่น้อย โลมาจับให้กระป๋องยืนพิงเสาไฟตรงหน้าบ้านเพื่อที่เขาจะได้ไขกุญแจประตูห้องได้สะดวก พี่ กระป๋องนั่งยองลงไปที่พื้นโก่งคออ้วกเบียร์ที่ดื่มเข้าไปเยอะมากจนนับจำนวนขวดไม่ถูก ไม่มีเศษอาหารปะปนออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว มีเพียงน้ำย่อยผสมแอลกอฮอล์เท่านั้น โลมาลากมือออกจากการไขกุญแจออกอย่างรวดเร็วเขาหมุนตัวกลับไปหาคนตัวเล็กแล้วก็ช่วยลูบหลังอยากจะดูดที่กระป๋องดื้อมากจนเป็นแบบนี้ แต่ก็อดสงสารไม่ได้เมื่อคนดื้อแหงนหน้าเปื้อนน้ำตาขึ้นมามองหน้ากัน ป๋องเจ็บ เสียใจ ทำไมอ่ะ ก็นนท์ชอบพี่โลไงป๋องก็ชอบด้วย <laughs> ชอบมากๆเลย คนตัวเล็กสารภาพด้วยน้ำตา โลมาทิ้งตัวนั่งยองลงข้างน้องเขาใช้นิ้วโป้งยาวปาดน้ำตาที่เอ่อไหลออกมาไม่หยุดให้คนงอแง ก็จะเลื่อนลงมาปาดเช็ดคราบเลอะมุมปากที่เกิดจากอาการอาเจียนของน้องอย่างไม่คิดรังเกียจ ไหวไหม เสียงทุ้มนุ่มหูถามออกไปด้วยความเป็นห่วงปนเอ็นดูหลังจากที่กระป๋องหยุดอาเจียนสักพัก แล้วพอน้องพยักหน้าโลมาก็ช่วยพยุงให้ลุกขึ้นยืน เข้าร้านก่อนเอ่ยบอกเพราะตั้งใจเอาไว้ว่าจะพาน้องมาพักในร้าน ไม่เอาอะ แต่กระป๋องกลับส่ายหน้าปฏิเสธกันในทันที ไม่เข้าป๋องไม่อยากเข้า ทำไมอะ พี่โล ว่าไง เราไม่ชอบกันได้ไหมอ่ะ ฮะ โลมาเลือกที่จะเงียบอีกครั้ง เขาเหนื่อยที่จะตอบคำถามที่กระป๋องเองก็รู้อยู่แก่ใจ พี่โลเกลียดป๋องแล้วใช่ไหม อย่างงี่เง่า คนโดนว่างี่เง่าเริ่มแบบปากเหมือนจะร้องไห้อีกครั้ง เนี่ยด่าป๋องด้วย ใช่แล้ว พี่โลเกลียดป๋องแล้ว เข้าร้าน โลมาคิดว่าเขากับน้องคงมีเรื่องคุยกันยาว คงต้องเคลียร์กันให้จบในวันนี้แล้วแหละ ป้าอย่าดื้อ อย่าหาว่า จะว่าไงถ้ายังไม่เลิกงี่เง่า รังเกียจกันก็ไม่ต้องมาจับ คนงอแงกำลังงี่เง่าขั้นสุด พยายามสะบัดสะบิ้งตัวหนีมือของคนโตกว่า พี่โลรังเกียจป๋องเพราะป๋องอ้วกใช่ไหมล่ะ รังเกียจที่ป๋องแย่งเพื่อนชอบพี่ โลมาไม่คิดที่จะทนฟังคำพูดของกระป๋องได้อีก เขาใช้มือรั้งตัวน้องเข้าหา แล้วก็ฉกริมฝีปากลงบนปากอิ่มของคนเมาแล้วงอแง บทคลึงหนักๆเพื่อลงโทษคนที่ดื้อไม่เข้าเรื่อง การกระทำในครั้งนี้ของโลมา นอกจากจะทำเพื่อลงโทษน้องแล้ว ก็ยังทำเพื่อพิสูจน์ให้น้องเห็นว่าเขารังเกียจเจ้าตัวหรือไม่ การที่เขาจูบกับน้องทั้งที่เจ้าตัวเพิ่งจะอาเจียนออกมา เขาบอกได้มากพอแล้วว่าผู้ชายคนนี้รู้สึกอย่างไร กระป๋องที่โดนจูบยังไม่ได้ตั้งตัว เบิกตาโตจนกว้างด้วยความตกใจ ใบหน้าข้างหน้าเหยร้อนขึ้นกว่าเก่า ฤทธิ์ของเครื่องดื่มมึนเมาดูจะเบาบางลงไปในทันที ริมฝีปากบางของพี่โลมานั้นอุ่นซ่าน คล้ายกับกำลังดื่มน้ำอุ่นเพื่อให้สางเมา ลมหายใจของพี่โลมานั้นเผาร้อน เป่ารดลงบนซี่แก้มจนใจหวิววาบ สองแขนของพี่โลมาจับล็อกเอวบางกระป๋องเอาไว้ กันไม่ให้คนตัวเล็กหงายหลังตกฟุตบาท ส่วนสองมือของกระป๋องนั้นวางทาบอยู่บนหน้าอกกว้างของพี่โลมา ตุบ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  หัวใจของพี่โลมาเต้นแรงจนฝ่ามือของกระป๋องสัมผัสได้ จังหวะเกือบเท่ากันกับของกระป๋องเลย ผิดก็แค่หัวใจดวงน้อยๆของกระป๋องนั้นเต้นแรงกว่าหัวใจของพี่โลมานิดหน่อย คงเป็นเพราะการอีกคนแทรกสอดลิ้นร้อนเข้ามาในปากของเขาในตอนนี้ กระป๋องเปล่งเสียงครางประท้วงอย่างไม่จริงจังนัก เพราะการกระทำนั้นชัดเจนกว่าคำพูดเสมอ มือบางที่เคยวางแนบแผ่นอกอุ่น ตอนนี้ถูกยกขึ้นคล้องรอบลำคอแข็งแรงแล้ว โลมาลดแรงจูบหนักให้เบาลง เปลี่ยนบทลงโทษเป็นการบอกความรู้สึกในใจ ขอมอบความวามไหวให้กับน้องผ่านทางสัมผัส เพื่อฝากจูบแรกของเราไว้ในใจให้ได้จดจำ แม้จะรสชาติประหลาดไปหน่อยก็เถอะ พี่โล คนตัวเล็กซบหน้าลงกับอกอุ่น ในตอนที่ริมฝีปากของเราผ่าออกจากกัน ใบหน้าข้างหน้ารวมถึงร่างกายของกระป๋องเผาร้อนไปหมด หัวใจก็เต้นแรงจนเหนื่อยมากๆเลย เข้าร้านกันนะ ครับ ครั้งนี้กระป๋องยอมเข้าร้านตัดผมของพี่โลมาแต่โดยดี เขาหมดแล้วเรี่ยวแรงที่จะขัดขืน ที่มีก็เห็นจะแค่ความขัดเขิน ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าไปมองอีกคน เด็กกลางตอนสางเมา คือแมวน้อยตัวกระจิตที่เอาแต่ก้มหน้ามองพื้นกระเบื้อง โลมาเอื้อมมือไปกดเปิดสวิตช์ไฟ ก็จะเลื่อนปิดประตูแล้วลงกลอน ล็อกเลยเหรอ กระป๋องพยักหน้าเบาๆ แอบหวั่นใจกลัวเรื่องระหว่างเราจะไปไกลกว่าแค่จูบ แต่ถ้าถามว่ากระป๋องกลัวไหม ก็ตอบได้เลยว่าไม่ มันก็กลัวนะ แต่ไม่กลัวหรอก เพียงแต่เราสองคนจะไม่มีสถานะไง มานี่ โลมาหย่อนตัวนั่งลงบนเก้าอี้ตัดผมสีน้ำตาลไหมก่อนจะยื่นมือออกเพื่อรอรับมือเล็กกว่าของน้อง คนตัวเล็กก็ยกมือขึ้นมาจับกับมือของเขา แล้วก้าวเท้าเดินมาหยุดอยู่ใกล้ๆกัน โลมาเกลี่ยนิ้วโป้งลงบนหลังมือของน้อง เขาแหงนหน้าขึ้นเพื่อสบตากับดวงตาคู่สวยที่น่าหลงไหล ณ เวลานั้นจึงเหมือนโลกทั้งใบไร้ซึ่งเสียงรบกวน ในตากลมที่กำลังสั่นไหวคล้ายกับประกายเพชรเม็ดงาม เขายกมือข้างหนึ่งขึ้นไปวางแนบข้างแก้มอิ่ม น้องซบซุกหน้าเข้ากับมือใหญ่ของเขาด้วยท่าทางน่ารัก ริมฝีปากนุ่มที่เพิ่งได้สัมผัสทำให้เขาเผลอเหลือบตามองอย่างอดใจไม่ไหว ก็จะเลื่อนดวงตาคมขึ้นไปสบกับน้องอีกครั้ง โดยตั้งใจจะพูดเรื่องของเราอย่างจริงจัง ปา ครับ เกิดอะไรขึ้น กระป๋องเข้าใจดีในคำถามของคนเป็นพี่ เขาก้มหน้าหลบตาเพราะรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเอง ปากอิ่มเม้มเข้าหากันจนแน่น ลมหายใจพ่นออกมาซ้ำแล้วซ้ำอีก โลมานั่งมองท่าทางกังวลใจของน้องโดยไม่พูดอะไร เขาเลือกที่จะรอให้กระป๋องพร้อมที่จะเล่า ไม่อยากกดดันให้น้องอึดอัด อยากคบกันแบบสบายใจ ตามจริงถ้าเหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้ไม่เกิดขึ้น โลมาก็คงจะยังเป็นแค่คนคุยกับน้อง เขาชอบกระป๋องมาก ความรู้สึกนี้รู้ดีอยู่แก่ใจ แต่ก็ยังไม่คิดที่จะก้าวหน้าไปอีกขั้น ถ้ายังไม่มั่นใจ นนท์ชอบพี่โล พี่รู้แล้ว หมายความว่ายังไงอะ เล่าเรื่องของปามาก่อนเถอะ ก็ได้ คนน้องตอบรับเสียงอ่อย ก็จะเริ่มพูดความในใจต่อ อาทิตย์ที่แล้ว นนท์เห็นป๋องคุยกับพี่โล นนท์ก็ร้องไห้ และบอกกับป๋องว่านนท์ชอบพี่โลมา <gasps> ดวงตาคู่คมสวยเอ่อคลอด้วยน้ำตาอีกครั้ง โลมารู้สึกใจหายวูบ เมื่อเห็นว่าน้องพยายามกลั้นก้อนสะอื้น เขาอยากจะดึงตัวกระป๋องเข้ามากอดปลอบ แต่ก็อยากรู้เรื่องทั้งหมดก่อน เลยไม่ได้ทำตามใจตัวเอง จึงทำได้แค่ช่วยเช็ดน้ำตาที่ไหลลงบนข้างแก้มให้ ป๋องรู้สึกผิดกับนนท์ไม่อยากให้นนท์เสียใจ หนูเป็นเพื่อนรักของป๋อง เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด แล้วพี่ล่ะ อดใจไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม แม้รับรู้ได้ว่ากระป๋องรักเพื่อนตัวเองมาก แต่เขาก็มีความรู้สึก มีหัวใจ และที่สำคัญ พี่ชอบปา ไม่ใช่นนท์ โลมาคนนี้ก็เสียใจเป็นเหมือนกัน ป๋องรู้ แล้วก็เพราะรู้ไง ป๋องถึงได้เสียใจขนาดนี้ มันเจ็บมากๆเลย ไม่อยากเสียพี่โลไป น้องยกมือขึ้นปัดน้ำตาที่เอ่อล้นเพราะกั้นไม่ไหว แต่ครั้งนี้ไร้ซึ่งเสียงสะอื้น ใบหน้าหวานใสที่ทำให้หัวใจของเขาตกหลุมซ้ำๆ ตอนนี้ดูเศร้าจนใจหาย ป๋องไม่อยากเสียใครไป ทั้งพี่โล ทั้งนนท์ ทำไมต้องเสียด้วย ถ้าป๋องเลือกนนท์ ป๋องก็ต้องตัดใจจากพี่ ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนรักกันไง ทำไมเรื่องแค่นี้ถึงต้องเลิกคบกันด้วย โลมาที่เข้าใจในความหมายทั้งหมดของกระป๋อง เอ่ยถามในสิ่งที่แม้กระป๋องจะไม่พูดเขาก็รับรู้ได้ ทำไมต้องเสียใครด้วย แบบนั้นมันไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ ป๋องไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นก็เลือกเพื่อนเถอะ พี่โล กระป๋องหัวใจหายวาบ เมื่อฟังคำพูดตัดขาดจากผู้ชายตรงหน้า เขาตัวสั่นเพราะกั้นน้ำตาต่อไปไม่ไหวแล้ว เจ็บปวดหัวใจเหมือนกำลังจะแหลกคาอก <laughs> แบบนั้น ป๋องจะเสียใจมากๆเลยนะ พี่ก็เสียใจ โลมาไม่ได้ดึงตัวน้องเข้ามากอดปลอบ เขาอยากให้กระป๋องรับรู้ถึงความเสียใจในครั้งนี้ มันอาจจะดูใจร้ายไปหน่อย แต่ก็เพื่อให้น้องได้รู้ใจตัวเอง กลับไหม พี่จะไปส่ง ไม่ ไม่เอา พี่โลจะทิ้งป๋อง แต่พี่โลจูบป๋องไปแล้ว โลมายังคงเงียบนิ่ง เขาปล่อยให้กระป๋องโวยวายใส่ คนตัวเล็กทุบมือลงบนอกของเขา ไม่ได้ลงแรงให้เจ็บมากมายอะไร คงแค่อยากให้โลมาพูดอะไรออกไปบ้างเท่านั้น ป๋องเจ็บตรงนี้ น้องยกมือออกจากอกของเขาไปวางทับที่ตำแหน่งหัวใจของตัวเอง เจ็บมากจนเหมือนจะตาย พี่โลอย่าทิ้งป๋องได้ไหม ป๋องขอโทษที่ดื้อ จบคำขอโทษของน้อง โลมาก็ดึงตัวคนเสียใจเข้าสู่อ้อมกอด ร่างเล็กสะอื้นไห้จนน่าสงสาร โลมายกตัวน้องขึ้นมานั่งซ้อนบนตักของเขา แล้วก็ชับอ้อมกอดให้แน่นกว่าเดิม เขาลูบหลัง ลูบหัวคนร้องไห้เพื่อปลอบโยนหัวใจ ใช้ริมฝีปากบางจูบซ้ำแล้วซ้ำอีก ลงบนขมับคนใจเสีย ก่อนจะกระซิบคำยืนยัน เพื่อให้น้องไม่ต้องกังวลใจอะไรไปอีก พี่ไม่ทิ้งหนูหรอกค่ะ คนดี สุดท้ายแล้ว ทั้งสองคนก็ปรับความเข้าใจกัน กระป๋องยอมเป็นคนทรยศเพื่อรัก เพื่อหัวใจตัวเองเป็นครั้งแรกของชีวิต เขาจะยอมให้นนท์โกรธแค่ไหนก็ได้ โดยที่กระป๋องคนนี้จะง้อจนกว่าเพื่อนรักจะเข้าใจ แต่ยังไงกระป๋องก็จะไม่ยอมเสียทั้งเพื่อน และคนที่ทำให้หัวใจของเขามีปฏิกิริยามากมายขนาดนี้ไปแน่ๆ ซึ่งจริงๆแล้วทุกอย่างไม่ได้ยากอย่างที่กระป๋องคิดเลยสักนิด นนท์ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีของกระป๋องเสมอ ไม่โกรธและก็ไม่โทษใครเลย ทั้งยังส่งยิ้มหวานไปให้พวกเขาด้วยแววตาที่จริงใจเช่นเดิม หลังจากนั้นไม่นาน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Yeah.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio